โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับนะครับ สวัสดีเช้าๆวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ 2567 ครับอุ้ยพี่น้อง <laughs> น้ำกำลังสีท่วมครับ ฝนตกอย่างดูเดือดครับ รถก็อยากได้ครับ <laughs> ฝนก็ตกครับไปสิพาไปรีวิวนะครับเด้อนะครับ อุ้ยฝนตกคักตกแน่ครับ ได้มีสินค้าใหม่เขาสองคันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับบัดนี้ครับ มา อยากเบิ้งนะครับ แก่แล้วก็ได้พ่อ ลุยฝนรถเฮา <laughs> ใหม่จากรถสดจากตารางบ้านครับ ไปมาสองคันครับโอ้ตัวนี้ครับ ET 95พี่น้อง ET 95ห้วย แม่งยังละไตรวยๆอยู่ในประเทศนี้ <laughs> โอ้มานำรถเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> บ่ได้นัดหมายครับเอิ้นแม่งยังล่ะนี่ แม่งย่างซีนตัวนี้ <laughs> โอ้ย ET 95นะครับ โครงสิงห์สยามครับ สิงห์สยามครับ สิงห์สยามทะเลกรุงเทพมาอีกแล้วครับ ET 95โอ้งามครับ ไปทดสอบมาแล้วครับ เสียงได้ครับ มาพร้อมกับ พระเอกของเราครับ พระเอกของเรา โอ้ยโค้งครับงามครับบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2000 นะครับบิ๊กจิ๋ว88มิเลเนียม 2000 ครับ ประกบคู่กับ RT 100ยังบ่ล่างได้พี่น้องนี่ มันตากฝนมากครับ มันก็เลย <laughs> ใหม่จากรถสดจากตารางบนว่า <laughs> ท่านโฮมบ่พ่อ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอารอติดตามด้วยครับฝนกระตกครับ พวกนะ น้ำก็กำลังสิท่วม ตกคักตกแน่ครับ ครับผมลงรถเรียบร้อยครับขั้นแรกครับ โอ้ยบริอาร์ตครับตอนเอารถลงพี่น้อง มันมืนครับ <laughs> ไป นี่เราพอเอาต่อขั้นนี้ก็ได้ครับนี่ เอาต่อดากขั้นนี้ก็ได้
มอไซค์ออกมอไซค์ออก โอ้ต่อนี่บอก
เอาต่อนี่พ่อนี่ เข้าจอดครับเข้าจอดครับ มารับสมาชิกใหม่นะครับรับสมาชิกใหม่ อย่าให้มันต่ำขั้นหนาได้หรอพ่อ พ่อละเพราะว่ามันติดต่ำขั้นหนา มาฟังเสียงนะครับฟังเสียงกันนะครับ เสียงแน่นดีครับ
โอ้ยเสียงหนักไม่ต้องห่วงเลยเสียง
เบานิ่มนะครับเบานิ่มครับ พ่อเร่ง ดังอีลีเรียนบอล สวยเลยนะครับ
เดี๋ยวมันไปแรก
มาพร้อมกับโค้งสิงห์สยามครับสิงห์สยาม ทะเลกรุงเทพครับ โอ้บผูบดามนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคันครับกำลังจะเอาลงนะครับ ไปพ่อเข้าต่อครับ <laughs> มีสองคนครับ <laughs> ตอนนี้ตากล้องไม่อยู่
มือกล้อง
มือกล้องบอยูครับมือกล้องบอยูได้เอาลงก่อนครับค่อยได้ อัดต่อนะพี่น้องเนาะ ไปเอาคันที่สองลงครับบาทนี่ มาฟังเสียงนะครับ นะครับ RT 100คมบอกว่า รวมด้วยช่วยกันนะครับโอ้ยเธอจะไปหาได้พี่น้อง หลอดตารางเฮือนนั่นเฮือนนี่ครับเลาะไปเรื่อยๆครับ <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากขายผู้ลางคนบ่อยากขายครับ สมบัติครับ มาเบิ่งวิธีการเอารถลงนะพี่น้องเด้อ
เอานับไม่กันนั้นก็ได้
ยับจะได้พ่อ
เอาไปละ โอ้ไฟไม่ แก้นแก้น โอ้ ทางนี้ดิไม่ได้นี่ไม่ได้
ตรงป่ะละพ่อ
ว่า เอาเกียร์เลยนี่
ตรงอยู่นะตัวนี้
มันรู้ว่า
ฮะ
โอ้โห ข้างกูดิ อย่าไม่ไว้ช่วยกัน
โอ้แต่กระแลนจันหนีเลยมาครับ
เอาถ้าใครออกท่านออกเลย เอาฟรีฟรีฟรี
ได้แต่ความกำลังมานั่น
เอาไปเอาไว้
นิ่มๆครับนิ่มๆครับ เสียงดีครับเสียงดี ไถหน้าแล้วครับเพิ่นขายครับบัดนี้ครับ <laughs> โอ้งามครับขั้นนี้ คือว่าสีสันครับสีสันใช้ได้
แก๊กแก๊กแก๊กกันเลยมันดังด้วยนะ
ดังยี่ไสพ่อ
นี่ เนี่ยของอ๋อเนี่ย มันสลักมันนะสลักมัน
โหมันดังอยู่พี่ เอาพ่อเข่าตารางเข่าตารางเลยพ่อ เดี๋ยวไฟหนามันติดบ่พ่อนี่
เปิดนะ
ไฟติดบ่
เฮ้ย
โอ้ไฟยังติดเลยพี่น้อง โอ้บ่ได้เปลี่ยนหลอดแล้วครับตัวนี้ ไฟยังใช้งานได้ปกตินะครับ
เดี๋ยวไปยังลงดู มันดังตัวนี้ ยังลง แดงๆไปเลย
โอ้ปอกตัวนี้
เอาเก็บมาติดไว้กันเลย ลูกเขา เอาดีว่า
ต่อท้ายต่อท้ายแล้วพ่อ เอานี่ละ
เอาไป
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ พอแล้วพ่อพอแล้วพอแล้วติดตามดักทุกคน
เอาไป
พอแล้วครับพอแล้ว ฟังเสียงครับฟังเสียงครับ เสียงดีนะครับน็อตไม่เคยขยับครับ
ตรงนั้นง่ายเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โอ้ย
<laughs> พร้อมจำหน่ายครับคันนี้ครับ โอ้มันดังอยู่นี่พ่อสายตัวนี้
แม่นแม่น
เนี่ย พลาสติกตัวนี้มันนี่
แม่นพลาสติกนี่ละ แม่นนั่นดิ
นี่ นิ่งแล้วครับบัดนี้ นี่ครับที่มันดังแต๊กแต๊กแต๊กมันตรงนี้ครับนี่ นี่ พอเราจับตรงนี้ก็นิ่งแล้วครับนี่ น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงกันนะครับ โอ เคนะครับ ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับ <laughs> เพื่อการตัดสินใจอ้าวปิดนะครับโอ้เรียบร้อยครับลงเครื่องครับ ฝนกระตกครับรถก็อยากได้ครับ <laughs> เดี๋ยวนัดเพิ่นไว้แล้วครับ นัดไว้เรียบร้อยครับลูกค้าก็จะได้เงินครับ นะครับขึ้นรถไว้ นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับก็เลยบอกกลับมาครับมันคำโพด นะครับก็เลยช่วงเสาร์เลยไม่มีเวลาเขับเปียวนะพี่น้องเนาะ โอ้ย นะครับมาใหม่2คันครับแล้วก็นางฟ้ายังเหลือนะครับ RT 190พัดครับโครง เกียร์กลางก็ยังว่างนะครับแล้วก็ นะครับพระเอกของเราที่ผมใช้งานอยู่นะครับ RT 110พัดนะครับ โครง นะครับครับสวัสดีเย็นๆนะครับช่วงวันที่20นะครับ20 สิงหาครับโอ้ยมื้อเช้านี่ฝนตกแห้งครับ ฝนตกอย่างแรงครับ อุปกรณ์ออกมาบ่เบิดพี่น้องนะครับได้ไปเอามาเพิ่มครับ ตัวนี้นะครับเป็นเซตของ RT 100นะครับ RT 100นะครับจะมี เห็นปะครับผานตาดอกบัวงามๆพี่น้อง นะครับ เห็นบ่ขาดครับอุ้ยยังบ่ได้ใส่งานเลยครับ มาเบิ่งล้อครับ ของแท้ครับ ของแท้ของแท้ โอ้ยผมว่ายังถ้าละเหยียบตุ่มอยู่นะครับนี่ ยังไม่เหยียบตมนะครับ นะครับ ยังไม่เหยียบตมพี่น้องเด้อโอ้ยหนาครับ เล็บหนาว่ามันพญาครุฑ นะครับ เล็บหนาเหมือนพญาครุฑนะครับ ตัวใต้ก็ถือว่าโอเคครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเซตของนะครับ ET 95ครับ มีคาดนะครับ มีผานพร้อมนะพี่น้องเด้อแล้วกับล้อเล็กครับ มือเสาได้ล้อเล็กมาอันเดียวครับ โอ้ยเซตนี้ครับพร้อมอุปกรณ์นะครับ
อุปกรณ์คาดผาน
พร้อมอุปกรณ์คาดผานครับขาตั้งพร้อมนะครับมาอย่างมาเบิ่งครับ เมื่อเช้านี่บ่มีโอกาสได้รีวิวครับเพราะว่า ฝนตกครับ นะครับโครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม2009ครับโอ้ปะปูประดามนะพี่น้องเด้อ พร้อมใช้งานครับ สายบิ๊กจิ๋วครับบ่ควรพลาดครับเครื่องนี้ครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เดิมๆครับ บิ๊กจิ๋วรุ่นนี้ถือว่าเห็นไหมครับสติกเกอร์ครับ โอ้ยรับประกัน 3 ปีครับรูปสร้างยั่งๆครับ มาพร้อมกับยางแท้นะครับเด้อยางแท้ครับตัวนี้ครับยางแท้ครับบ่แม่นยางรอพี่น้อง เห็นไหมครับสีสันครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ ใหม่จากรถสดจากใต้ตารางเฮือน <laughs> คือสโลแกนของเรามาเบิ่งครับพี่น้องไม่ได้บอกเล่นนะครับ ใหม่จากรถสดจากใต้ตารางจริงๆ หมดเพิ่นหัวตะไถหน้าแล้วพี่น้อง เก็บเขาใต้ตารางครับโอ้ยหายากนะครับซูมือนี่ คงสภาพนี้นะครับ หายากแล้วนะครับ มือบกุ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มือยังสวยๆครับ ไม่กุ่นนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ET 95ครับโอ้ย พี่น้องกันครับ <laughs> เพื่อนใกล้ๆกันครับเหมามาถึงสองเครื่องเลยครับ นะครับล้อยางก็ถือว่าดอกสวยครับตัวนี้ครับโค้งสิงห์สยามครับ สิงห์สยามทะเลกรุงเทพนะครับ เกียร์เขาได้ทุกเกียร์เลยพี่น้องเด้อนะครับ ผมทดลองแล้วครับ เขาได้ทุกเกียร์ เห็นบ่ครับบ่ผูบ่ดามเด้อเฮ้ย
สยามหัวพี่มี่
มา
ยางว่าหอยเว้นแล้ว
มุงมันบ่ถูบ่ดามมีดามหมองนึงครับพี่น้องครับนี่ครับ เจ้าของคนดามมาให้เรียบร้อยนะครับโอ้ยเหล็กครับ เขาเรียกว่าเสริมแกร่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ แต่ว่าบุ้ยหัวมีซึมนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ แห้งๆเลยนะครับ แห้งสนิทสิทธิ์สายหน้าครับเพราะยังใส่งานอยู่ครับ โอ้มันออกรถสมครับ ออกรถสม ขายครับเพื่อนติดกันนะพี่น้องเด้อนะครับเธอสิไปอ้อยเอามาได้ครับ ต้องใช้วาทศิลป์ครับ <laughs> ต้องใช้วาทศิลป์ครับสวยงามคันนี้ก็สวยนะพี่น้องเด้อ
ดิ้งดิ้งดิ้งโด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 ดิ้ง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 
นะครับเดี๋ยวแจ้งราคาลงในเพจนะครับโนนไทยรถไถมือสองสวัสดีครับ โอ้ยฝนกำลังสีมาอีกแล้วครับ